หม่ำยักษ์ค่ะหม่ำก็สิคล้ายๆไส้กรอกหั่นล่ะแต่หม่ำสิใส่ตับ ส้มผัก บักพริกแก้ม มากินเลยบัดนี้ โอ้ย บ่สำบายไอเว้ย ขวนบักพริกเฮ็ดให้หอมเลย หม่ำกับแหนมก็คล้ายกันนั่นล่ะค่ะ แต่ว่า หม่ำก็ สิใส่เครื่องในบางที่ก็ไม่ใส่ ใส่เครื่องในก็คือใส่ตับแล้วก็บางทีบางคนก็ใส่ม้ามด้วย มันขวนบักพริกมันหอมนะ บัดที่นี่แม่นบ่ ก็ไปใส่ในไส้สุดมันน่ะไส้สุดคือไส้ใหญ่ๆมันน่ะ ยัดเข้าไปหม่ำบางคนเขาเอิ้นน้ำตับ คล้ายๆหม่ำ เอามาปรุงเฮ็ดน้ำตับ อยู่ในนี้ก็สิมีเกลือ บางสูตรก็สิใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่ลาบ ให้มันหอม บางสูตรก็ใส่ข้าวนี่ล่ะ แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน ในบางสูตรก็จะใส่ตะไคร้อะไรเข้าไปด้วยในนี้ ซอยตะไคร้เข้าไป ส่วนสูตรไหนอร่อย แล้วแต่ผู้มัก บางคนก็ว่าบ่มักใส่ตะไคร้เข้าไปในนี้มันคือไส้กรอก บางคนก็ว่าบ่มักใส่ข้าวคั่ว พอเอาไว้นานๆมันเหมือนแข็งเหมือนข้าวแข็งเลยนะข้าวดิบนี่นะ ประมาณนั้น แล้วแต่คนชอบนะคะ ให้มันแห้งๆนะมันค่อยแซ่บ แล้วแต่สูตรคือเอา บางสูตรแห้งเกินไปไม่อร่อยก็มีแหม หลายแบบ แซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับผู้คั้นอีกแล้วบัดเนี่ย เกี่ยวกัน ส้มผักกาด ใส่หอมบัว หอมบัวก็คือต้นหอม บ่ค่อยปานใด บ่ค่อยปานใดนี่ก็คือ บ่ค่อยแซ่บ <laughs> มันผสมมันเป็นเข้มๆจางๆนะ จืดๆนะ ซื้อมา10 บาทค่ะ พอแล้วล่ะ คันคอไปหากินยาก่อน ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ